ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ณ วัดหนองบอน อำเภอสูงเนิน คณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน นำโดยนายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ นายอำเภอสูงเนิน พระครูถาวรกิจจารักษ์ ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนิน ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ วันที่ 28 สิงหาคม 2565 ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป พระครูอุดมบุญเขต เจ้าคณะตำบลนากลาง เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ นายถิ่น เติบสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลาง ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลนากลาง ชาวตำบลนากลาง ชาวบ้านหนองบอน พระครูสังฆรักษ์เดชา เจ้าอาวาสวัดหนองบอน ขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน